สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาพบกับผมนะครับกับโยพันล้าน channel วันนี้ก็ เพิ่งเลิกงานมาเพื่อนๆก็เลยมา จะมากิน ส้มโออีกเนี่ยส้มโอที่เหลือวันนั้น นี่นะฮะ นี่ก็คือส้มโอที่เหลือ มันไม่สามารถถ่ายในจานให้เห็นได้นี่ฮะส้มโอ และนี่คือน้ำจิ้ม ทำใหม่นะเพื่อนเนาะ เห็นไหมนะ นี่นะฮะน้ำจิ้ม นี่นะครับ โอเค มา วันนี้เป็นน้ำเนาะสูตรน้ำ วันนั้นเป็น พริกป่นเฉยๆ น้ำลายไหลเลย ท้องว่างเพื่อนกินเข้าไป ไหนลองชิมดูสิ นี่นะครับ มากินดู นี่ฮะจัดมุมกล้องใหม่เห็นละ เห็นไหม เราก็จะมากินใส่เข้าไป โอ้ยน้ำลายไหล นะ สดเลย ของแท้ ขนลุกเพื่อน มันเปรี้ยว เห็นนะฮะ โอ้นะฮะ ทั้งเปรี้ยวทั้งอร่อย ใส่ซ้อนใส่ซ้อนเลยสดเลย กินตอนท้องว่างเนี่ย มันจะทำให้ ถ่ายง่ายเพื่อนๆ แต่ถ้ากินเยอะ มันจะง่ายเกินไปนะฮะมันจะกลายเป็นท้องเสีย นะ สด น้ำจิ้มรสเด็ดเผ็ด หวาน ว้าว <coughs> นี่เลยเอาขนาดนี้เลย น้ำจิ้ม จิ้มแล้วมันจะหยดนะ ถึงกระตาสว่างเลยเพื่อนๆ <coughs> แก้ง่วงได้เลยนะ ถ้ากินตอน ทำงานเนาะ แต่ก็ยังว่าแหละ กินเยอะไม่ได้มันท้องเสีย แหมเอาใส่ไปในถ้วยน้ำจิ้มเลย นี่เพื่อน เห็นไหม สดสิครับจะรออะไร <coughs> มันก็จะฉีกยากนิดนึงเนาะเพื่อนเนาะ คือ บอกเราแช่ตู้เย็นไว้อะ ใส่ลงไปในถ้วยน้ำจิ้มเลย เปรี้ยว มันจะกินหมดไหมเนี่ย ไม่น่ากินหมดเพื่อนๆนะ เปรี้ยวจัด โอ้ย กินทั่วไปนะ ไม่ไหวเพื่อนๆเอาแค่นี้พอก่อนเนาะ เอาไว้คลิปหน้าเจอกันนะครับ สวัสดีครับ เปรี้ยว